ครับ อันนี้ก็เป็นเมล็ดกล้วยด่างตานีที่ซื้อมาฮะก็ตอนนี้แช่น้ำได้ประมาณ1 วันละ ลอยหมดเลยฮะ <laughs> แล้วต่อไปเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปกันนะฮะ นี่ก็เป็นการ ใส่ผงกันเชื้อราฮะ ไม่ต้องใส่หมดแล้วใส่ไปมัน แล้วก็คลุกเม็ดกับผงกันเชื้อรา โอเค ต่อไปก็เป็นการเอาดินเพาะฮะมาใส่ใน ใส่ไป ใส่สักครึ่งกระปุกนะฮะ โอเค แล้วก็เกลี่ยดินให้มัน เยี่ยม แล้วต่อไปก็ไม่ต้องแน่นมาก แล้วต่อไปก็จะเอาเม็ดไว้ใส่ ตอนนี้เราแบ่งมาตรงนี้5 เม็ดฮะแล้วก็ต่อไปก็จะ ทำอีกวิธีหนึ่ง ใส่เลย5 เม็ดอะตัวเอง นั่นแหละครับ ไม่ต้องกบมา แล้วก็เราก็จะเขี่ยดินให้มัน คุมดินนิดนึง ไม่ต้องแน่นมากครับดิน ไม่ต้องเห็นเม็ดหน่อยๆ แล้วเราก็จะพรมน้ำไปพรมน้ำไป เอาให้ ไม่ต้องแฉะมากฮะเอา ให้มันเปียกแต่ไม่แฉะ <laughs> ใช่ปะ รดน้ำเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาครับ แล้วเราก็จะเอาไปไว้ในพื้นที่ที่ นั่นนะเดี๋ยวเราก็รอติดตามผลกัน กล้วยต่อไปฮะเราจะเอาทิชชู่วางไว้บนกล่องฮะใส่ นั่นแหละ แล้วก็ใส่น้ำลงไปครับ เอาให้มัน แบนๆเลยแต่ กลับด้านได้ไหม นั่นแหละ โอเค แล้วก็ ใส่น้ำไป ใส่ให้มันเปียกๆเยอะๆเลยก็ได้ ต่อไปก็จะใส่เม็ดเราก็จะเรียงเม็ดกัน เรียงก็เรา เรียงห่างๆกันหน่อยนะครับ แถวละ5ก็ได้ตัวเองเรามีเอา3แถวเพราะมันเหลือ นั่นแหละ โอเค นี่เรา ใส่ดินลงไปพอกบเม็ดกล้วยนะครับแล้วเราก็พรมน้ำ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะฮะ อันนี้ก็ลองสูตรตัวเองดูว่ามันจะรอดหรือไม่ มันก็ต้องรอลุ้นกันครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาอัปเดตกันว่า ไอ้เนี่ย กล้วยที่เรากล้วยตานีด่างเนี่ยเม็ดที่เราเพาะเนี่ยมันจะ งอกหรือไม่อะไรยังไงครับ